ขอโทษนะครับที่ทำให้รอนาน
นี่โดดเรียนมาปะเนี่ย
ขอบคุณนะครับที่เป็นห่วง พี่คงเหนื่อยแย่เลยอะต้องมานั่งคอยเช็คคิวผมตลอดอย่างเงี้ย ปกติอะผมก็อยู่แต่แถวแผนกแหละถ้าว่างอะ ก็ทักมานะครับ
ที่เรียกมาเนี่ยแค่อยากขอบคุณเรื่องที่ทำท่อให้แล้วก็เรื่องตำรวจวันนั้นด้วย
สบายมากครับพี่ พี่ปุ่น พี่รู้ป่ะ ว่าผมอะชอบกินอาหารญี่ปุ่นมากเลยนะแต่ถ้าผมเลือกได้ผมจะไม่กินยี่เด็ดขาด
ฮะ
ที่ผมเลือกจะไม่กินยี่เนี่ย ก็เพราะว่า ผมชอบปุ่นไงครับเฉียบคิดได้ไงวะเนี่ย มุกสดนะครับ
ตลกอยู่นั่นอะจะกินไม่กิน
กินครับ พี่ครับพี่ให้ตะเกียบผมมาข้างเดียวอะขาดอีกข้างอะ
เออไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเอาของพี่ไป เอาของนายมานี่
จะดีเหรอพี่
เออเอามา
ขอบคุณครับ เฮ้ย เก่งนะเนี่ยพี่ โห รู้จักดัดแปลงด้วย ความรู้รอบตัวน่าจะเยอะนะเนี่ย
รีบๆกินเถอะ
เดี๋ยวผมตักให้นะ พี่ปุ่น พี่รู้เรื่องแก๊งคาราเกะแล้วใช่ปะ
อืม
ผมจะบอกพี่ว่า พี่ไม่ต้องกลัวนะว่าแก๊งคาราเกะจะมาทำร้ายพี่อะ ผมจะเป็นคนดูแลพี่ กับแก๊งพี่เอง ไว้ใจผมได้
เอ้ย จริงๆพี่ไม่ได้มีแก๊งตายตัว แก๊งพี่ก็เป็นแค่แบบคนที่ชอบมอไซค์เหมือนกันมารวมตัวกันมากกว่า แต่ที่เกลพูดเมื่อกี้ เดี๋ยวพี่ลองเก็บไปคิดดูแล้วกัน แล้วถ้าเกลอยากได้คนช่วยอ่ะ ก็บอกพี่นะแล้วถ้าเกลอยากได้คนช่วยก็บอกพี่นะ เออ เดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
พ่อ ผมเจอแล้ว เจอแล้วจริงๆ
เจออะไรวะไอ้เกล
ผมเจอเมียในอนาคตแล้วพ่อ
ได้อย่างนี้สิวะไอ้ลูกพ่อ
เอ้ยพ่อเดี๋ยวค่อยคุยกันนะเดี๋ยววางแผนกัน
ไอ้เกล
แล้วนี่คือไงไม่กิน
กินครับ
And the world was turning slower.